Mama helping. We are training. See, cazzo. Cazzo. อ่ะ Mama helping. ไป A one, a two, a three. อุ้ย อ่ะ one, two, three. Up. A one, two, three. Up. อุ้ย หัว Giwa. Mama helping for the hand. อ่ะ Giwa. อุ้ย Alex. Hey. Katso täällä. Alex. Alex. อุ้ย See. See. Alex. Hey. Hey. Mama helping. Like this. อ่ะ Up. Take back. อุ้ย Kiva. Kiva. Bra. อุ้ย Kiva. ทำอีกไหม ทำอีกไหมครับ ไหนเราลองอีกครั้งสิ ไหนเราลองอีกครั้งสิ ลองอีกครั้งไหม ลองอีกครั้งไหม มาม่า helping อุ้ย ใช่แล้ว แข็งแรง อุ้ย เราฝึกทุกวันจะได้เก่ง ทุกวันเนาะ จะได้เก่ง ทุกวันเลย ก็ฝึกทุกวันเลย มา Mama helping. Mama helping. We are moving this one to here. อเล็กจะได้มองดู นี่ไง มองดูสิ นี่ มีเยอะแยะเลย มา เอา one two three มา เอามา helping อุ้ย อึ๊บ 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 ว้าย ว้าว เราหันหน้าไปทางนี้ดีกว่า อุ๊บ นี่ไง อุ้ย มีอะไรเยอะแยะให้ดูเลย ว้าว ว้าว อเล็กซ์ อากาโซมัมมา อากาโซมัมมา อเล็กซ์สิ Hei. Hei. Joo, bra, kiva. Kiva. Ui, bra. Hyvä. Hyvä poika. Kiva poika. Joo. Kiva poika. Bra. Kaikki hyvin. Joo, kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Doing again. Doing again. Ma. Ma. Tule mama. Tule mama. Mama helping for guy. Ah, good. Ah. Up. Ah. 1, 2, 3. อุ้ย อึ๊บ อุ้ย 1 2 3 บรา เอาแขนออกไปแล้ว เอาแขนออกไป มา helping อึ๊บ อ้าย พลิกกลับได้ไหม พลิกกลับก่อน เราเอาใหม่ อ่ะ มามาช่วยพลิกกลับ อุ้ย อึ๊บ อุ้ย อากิวะ อากิวะ I take a break a little bit. I take a break คุยกัน a little bit คุยกันนิดหน่อยเนาะ หุย ดูอะไรอ่ะ ไก่กระตุกกระตุก ไก่กระตักกระตัก อุ้ย อุ้ย มาให้จับอันนี้ไหมอ่ะ ลองจับอันนี้ มาให้จับ ว้าว เนี่ยเรามาหันมาเล่นทางนี้มานี่ไง นี่ไง นี่อ่ะ ไหนลองจับสิ ลองจับสินี่ไง ลองจับหางไก่สิ นี่ไงตะแคงเล่นแล้ว เล่นทางตะแคง อ่ะ one two three ฮึบ บรา อุ้ยฮึบ อะกี่วะ กี่วะ โอ้ย เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม อันนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เอามามา helping เริ่มเหนื่อยแล้ว นี่เอาไปอย่างนี้ เอาขาไปอย่างนี้ครับ แล้วก็โน้มตัวลงแล้วก็อุ้ยแล้วก็พลิกกลับแบบนี้ เก่งมากเลยแต่เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเนาะ เราพักชั่วคราว พักแป๊บหนึ่ง พักคุยกันแป๊บหนึ่ง อเล็กเก่งมากเลยครับ แข็งแรงมากเลย อารมณ์ดีด้วย อารมณ์ดีด้วย อีกหน่อยก็ครบ4 เดือนแล้ว ตอนนี้ได้กี่เดือนแล้วเนี่ยเฮ้ยได้3 เดือนครึ่ง3 เดือนครึ่งหรือยัง3 เดือนครึ่งแล้วครับ ทำไมให้จับอันนี้เล่นไหมอ่ะ นี่ไง ไหนลองจับดูสิ จับเขย่าด้วยอะตึกตึกตึก อุ้ย อ่ะ อุ้ยอ่ะ เล่นทางตะแคงสิตะแคงเล่นอ่ะ ฮึบ อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงด้วย ให้มาม่าเหรอครับให้มาม่าหน่อย อุ้ย น่ะเอาเข้าปากแล้ว โอ้ย เอามาให้ตะแคงเล่น โอ้ย อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะ เวลาเขา คว่ำนะคะ ก็จะให้ดู เป็น flashcard นะคะ flashcard ช่วยเรื่องการมองเห็น อันนี้ก็เริ่มใช้มือหยิบ จับของเล่นได้แล้วนะคะ จับของเล่นแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเริ่มจะตะแคงแบบพลิกคว่ำนะคะ อันนี้อเล็ก3 เดือนครึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถ พลิกคว่ำเองได้นะคะ คุณแม่ก็กระตุ้นทุกวันเลยค่ะ <laughs> ทีละเล็กทีละน้อยเนาะ แม่ เหนื่อยแล้ว มามาอุ้มเนาะทีนี้เนาะ bye bye เพื่อนๆหน่อยครับ สวัสดีครับ bye bye ครับ bye bye ครับ ไหนลองยิ้มให้กล้องหน่อยสิ เอ้ยไม่ยิ้มแล้ว ไหนลองยิ้มให้กล้องหน่อย bye bye ครับ bye bye ครับ แล้วก็ชอบทำกัดปากนะคะ <laughs> อันนี้เป็นผื่นน้ำลายกำลังจะดีขึ้นนะคะ bye bye ครับ แล้วก็ชอบดูดปากแบบนี้นะคะ ฟันหน้ากำลังจะขึ้น เฮ้ bye bye หน่อยเร็ว อุ้ย ดุกดิกดุกดิก bye bye ครับเพื่อนๆ